เจอแล้วอ่ะ
ใช่มันเยอะเราเอาออกก่อนไหม
เอาออกก่อน
โอเคเดี๋ยวเราหยิบออกมานะคะนี่วิธีหยิบออกมาทำอย่างนี้
เอาอันนี้
แล้วก็เดี๋ยวเอา
ของแม่อะไรอ่ะ
เยอะมาก
ของแม่นี้ ไม่จิ้มเลยนะ
น้องยูจินเดือนหน้าสามขวบแล้วค่ะ เดือนหน้าจะครบสามขวบแล้ว
ไอ้น้องออกได้แล้ว
ขา
เนี่ย
เก่ง
แม่ไว้ตรงไหนอ่ะ
ไปเอาที่นี่นี่วางบนฝานี้ก็ได้ลูกอ่ะ โอ้ สวยมาก เยอะเลย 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 อุ้ยอีกเจ็ดออเดอร์องุ่นเหลืออีกเจ็ดออเดอร์นะคะ พี่ๆใครจะซื้ออีกไหม ไม่งั้นเจนนี่จะเอาตะกร้าลงแล้วนะ ปล่อยน้อยมากนะคะ ราคานี้คือสุดมากหกสิบฟอง
เป็นเป็นนี่แล้วเดนนี่
ใช่ แต่มันกินไม่ได้นะคะ มันเป็นของเล่นนะอันเนี้ย โอเค
มันเป็นเดนนี่ไม่นายบอก
ได้ แต่อันนี้มันกินไม่ได้นะ เจ็ดออเดอร์เจ็ดออเดอร์สุดท้ายพี่ๆองุ่นวิตามินนะคะ ได้สองรสชาติแบบนี้ อีกเจ็ดออเดอร์ มีใครรับกดเลย แชมพูไม่มีค่ะ วันนี้มีปล่อยองุ่นหกออเดอร์หกออเดอร์แล้วยูบอกพี่ๆจิ้มตะกร้าเร็ว
จิ้มตะกร้านี่อะไรเนี่ย
พี่ทำพี่ทำ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หมดแล้วแม่
เก่ง นี่ค่ะ เอาละ เก่งใส่มาหมดเลย กดได้สามหนึ่งสามระวังน้องเอาเข้าปากยูจินอ่ะคือเรื่องกินไม่ต้องห่วงเลยค่ะถ้าบอกว่ากินไม่ได้หรือว่าเขาจะกินอะไรเขาจะถามเจนนี่ก่อนว่านี้กินได้ไหม ยูจินไม่เคยกินอะไรที่เราแบบว่าห้ามเลย แต่ยังไงก็ต้องห้ามเอาเข้าปากนะคะ โอเคพี่ๆเป็นห่วง เอา อ่ะแม่ทำให้ใจเย็นๆ
โอเค
อืม เอานะไปเก็บไปตีโต๊ะโน่นนี่เก็บไปหมดเลยนี่อะไรก็ได้ ทิชชู่ เดี๋ยวหนูดูเองจ้าถ้าหนูอยู่ไม่เป็นไร
ที่ไหน
นี่มาเก็บฟังนี่เลย อ่ะ เดี๋ยวนะ แม่บอกพี่ๆว่ายูจินไม่เคยเอาอะไรเข้าปากแล้วเมื่อกี้ยูจินเอาเข้าปากทำไมคะ
อันนี้
อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ โอเค <laughs> ช็อต feel สุด
นะคะเยอะมาก
โอเค
เอาสีไหนคะ
อีกสามออเดอร์แล้ว
แม่คะเอาสีไหน
แม่เอาสี pink no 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 I want red.
อันนี้พี่เนี่ยน่ะนี่พี่
โอเค
แม่แม่เอาด้วยไหมแม่เอาตัวไหน
แม่เอาเป็น
เอาแม่ยังไม่ใส่ชุดน้ำเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว แม่เอาตัวนี้แมลงปอ
เปิดบ่อน่ากลัว
อ้าว ช็อตตลอด สองออเดอร์องุ่นอีกสองออเดอร์ก็หมดแล้ว อ๋อ ต้องเปิดฝาก่อน
แม่เปิดไม่ได้อ่ะแม่ แม่หา แต่หมดแล้ว
ว้าว
พี่ลาลาแล้วก็มันมันให้ก็แล้ว ทำเป็นกระดาษ
ว้าว ซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะ ว้าว หมดแล้ว ในที่สุด ขอบคุณค่ะ สามสิบออเดอร์ของเรา นานๆทีปล่อยโปรองุ่น ยูจินน่ารัก ส้มวันละสองซองตอนบ่ายๆสดชื่นมากใช่ไหม
อุ๊อะไรปอ
ไหนคะ
ใส่ในน้ำเลย
เดี๋ยวค่ะ เราใส่พร้อมกับกระรอก
แต่ก็น่า
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ช่วยเลยค่ะแม่
อืม เก็บเลยค่ะ แก้วนี้อย่าให้ใครใช้นะนะเปรี้ยว ถ้าจะกินให้เทใส่แก้วเอง เจ๊ตับก็ท้องใช่ เจ๊ตับก็ท้องอยู่ แข็งแรงแข็งแรง ยูจินผมสวยมาก
น่าใส่ก็หน่อย
มันต้องอีกห่อหนึ่งค่ะ อันนี้เราแค่นี้ก่อน อันนี้ไว้เล่นวันหลังกับอันนี้ไง นี่มันเป็นของอันนี้ โอเค เป็นพรุ่งนี้
ไม่เอา
ทำไมอะคะ ถ้าเมื่อกี้ใส่ไปแล้วมันพอแล้วลูกมันแข็งแล้ว มันแค่ทำให้แข็งเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปนะ ก็จะเล่นไม่ได้นะ
นี่
ใช่อ่ะแม่จะมาแรงปอใส่แล้วนะ แม่ก่อนปุ๊บ
ใช้ก็ได้
เดี๋ยวเราของยูยูนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวจะวันนี้มีถ่ายงาน เดี๋ยวมีแต่งหน้า เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวอีกสามสิบนาที ช่างมาแล้ว พี่ไอด้าก็ท้องเหมือนกัน ใช่ แล้วคลอดเดือนเดียวกัน ท้องพร้อมกันด้วยไอด้า สุดมาก โอเคทุกคน ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย โอเคทุกคน ไว้เจอกัน